สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างภาพแบบนี้นะครับ โดยเรามีเทมเพลตในส่วนของชุดนะครับ แบบนี้ให้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาทำการสร้างรูปภาพติดบัตรกันนะครับ โดยใช้ Gemini นะครับ โดยวิธีการนะครับ เปิดแอป Gemini ขึ้นมาแล้วทำการอัปโหลดรูปภาพตัวเองพร้อมกับชุดนะครับ ชุดก็คือชุดพวกนี้นะครับ แล้วก็เลือก Prompt นะครับ ลงไปในตัวแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เปิดในส่วนของตัวแอป Gemini ขึ้นมานะครับ แล้วขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราทำการเลือกกดในส่วนของสร้างภาพนะครับ สร้างรูปภาพตรงนี้ครับ รูปกล้วยนะครับ แล้วทำการเลือกในส่วนของการคิดด้วย 3Pro นะครับทำการนำพร้อมมาวางนะครับ ในที่นี้มีพร้อมแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพร้อมก็จะเอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้ให้นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปลองทำได้นะครับ ต่อไปนะครับทำการเพิ่มรูปภาพ 2 รูปภาพนะครับ รูปตัวเองนะครับ แล้วก็รูปชุดนะครับ โดยกดเครื่องมือบวกตรงนี้นะครับ รูปภาพ ในที่นี้ผมจะใช้รูปผู้หญิงนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ 1 รูป ทำการเลือกชุดนะครับมา 1 ชุดนะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกครับโอเคครับ ทวนอีกครั้งนะครับ 1 นะครับนะ 1 ทำการเลือกสร้างรูปภาพ 2 เลือกการคิดแบบ 3Pro 3 ทำการวางพร้อมลงไป 4 ทำการอัปโหลดรูปภาพตามนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดส่งนะครับ เดี๋ยวรอให้ Gemini นะครับทำการ generate ให้นะครับ ระบบก็จะทำการรวมภาพทั้ง 2 ภาพนี้เข้าด้วยกันนะครับ โดยจะได้เป็นรูปติดบัตรนะครับ 1 รูปนะครับ ก็จะสามารถนำไปใช้อะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ระบบกำลังสร้างภาพให้นะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ แบบนี้เลยนะครับนะครับ ก็จะใกล้เคียงนะครับ ก็ถือว่า ผลงานออกมาได้ดีนะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับ ให้ติ๊กที่รูปภาพนะครับ กดที่รูปภาพแล้วกดบันทึกเก็บไว้ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจเทคนิคการสร้างรูปภาพติดบัตร ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับนะ ทางเรามีเทมเพลตให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ